สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคนจ้า หนูกร Channel ด้วยจ้า ขึ้นมาคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยขึ้นเขาป่าขึ้นภูคือเก่าเลยพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งพี่น้องมื้อนี้เฮามามาหาเห็ดเฮาสิได้คือเก่าบ่ เฮาสิได้เฮ็ดอีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเขาป่านำกันไป
จอดรถพอดี
อืม มาจอดรถลงหันเนี่ยพี่น้องไปเขาป่าเบิ่ง สิได้เฮ็ดอีหยังแหน่ เฮ็ดอีหยัง
เดี๋ยวนะ เพิ่งพี่น้องเพิ่นพ่อเฮ็ดหยัง
โอ้บ่แม่นเฮ็ดเฮ็ดอันนี้ตัวนี้
เฮ็ดหยัง
โอ้เฮ็ดอีหยังวะดีมัน เฮ็ดผงเหลือตัวนี้
ไปพี่น้อง
นี่นี่สองพี่น้อง
โอ้ยเพิ่นพ่อแล้วพี่น้องเพิ่นพ่อแล้ว เบิ่ง
ผงยังเนาะพี่น้อง โอ้เฮ็ดผงแดงจ้า
เฮ็ดทองแดงบ่เนี่ย
อืม นี่นี่สองดอก
นี่นี่ โอ้ยอันนี้ในมือน่ะ
ดอกงามแฮงพี่น้อง นี่ผงแดงล้างแตก เอาเอา นี่นี่สองดอก
เห็นละ โอ้บ่เห็น ก็บ่เห็น อ่ะ
นี่ดอกหนึ่ง
พี่น้อง ไปดู
อืม พี่พี่พี่
นี่นี่ เฮ็ดของเขา
ก็เป็นเขาจ้าตัวนี้
งามๆเลย
ดอกหนึ่ง
โอ้ เห็นมากก็มันเลยพี่น้อง
มันมันมันพี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะเฮ็ดไก่ ข้างกระตา
นี่ นี่
มาหอดประมาณนี้
อีกดอกหนึ่ง
เห็นละ
นี่ก็เอาเนื้อไปใส่ไป อีกดอกหนึ่ง เป็นแดงน้ำแตกจ้า น้องเลยหมูยังเป็นหมูเลย
ไปไปบังเลย เฮ็ดเอียงเลย
ไป
เอ้ย
โอ้ยเห็ดละงกนี่เนาะ
เฮ็ดละโงกแดงพี่น้อง
เหยียบเหยียบนี่เนาะพี่หน่อยพี่หน่อยพี่น้องเอ้ย
น้อยๆนึง
ตรงนี้ล่ะ
นี่นี่นี่
ตัวนี้ดอกนึง มันมันจ้ามัน
รุ่นมั้งสิได้สองกระตาบ่มัน
อืมลุ้นเบิ่งพี่น้อง ตามมาส่องหน่อยให้เก่าเลยจ้า นี่เนาะ
อุ้ยเฮ็ดละโงกแดง แต่ว่าดอกบัวใหญ่พี่น้องดอกบัวใหญ่
ข้างในก็งามเลยพี่น้อง ก็ระโงกเหลืองจ้า มันงามเลยจ้ะ
โอ้กำลังงาม
ได้ผงเขาจ้าพี่น้องออกไม่ไก่ นี่งามเลยจ้ะ
ๆสองดอกงามๆ ไปละ โอ้ย นี่นี่นี่
โอ้ยกำลังเลยพี่น้องเลยงามเลยจ้า
โอ้ ต้องที่มาอีกแล้วพี่น้อง
อืม
เฮ็ดกำลังออกอีกพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องออกที่ในเงาไผ่พี่น้องเลย อ้าวโอ้ยแบบงามเลยเฮ็ดผึ่งรังแตกจ้ะ
แดงรังแตก
อืม ก่อนก็ได้ โอ้ยเฮ็ดผึ่งน้ำอ้อยงามจ้า อืม น้ำอ้อยจ้านี่ งามแห้งพี่น้องเลย น้ำอ้อยจ้างาม แต่นี่เฮ็ดมันปูจ้ะ มันปู พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ็ดมันเขางามๆจ้าเป็นหมูด้วยพี่น้อง
พอมูพอดี
ขอหมูมัน
เออ
โอ้
ตัดคานไปแบบนั้น มันเป็นเสือมันได้เกิดอีก
เอาดูสิ ถอยหลังมา
ซึ่งให้ตัดขาไว้ มาเก็บ มันเกิดดีตัวละ โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว เอา สวยงามเลย โอ้ เปิดออกเออ เออ งามเลยพี่น้องงามเลย ขึ้นมาก็มาพอผู้ดีพี่น้องเนาะ
<laughs>
ไม่ได้มือเดียวมาทำ
อืมบ่ได้อัดบ่ได้ดอกตัวตาทั้งหนอนข้างบน แขนบ่ถึง เดี๋ยว
อุ้ยแถวตัว เห็นบ่
เอาดูมือแซวน้องเลย
สวยๆงามๆ กระตาขวมใช่ไหม
เอาไป
นี่นี่
ต้นสองหัวยอง
งามงามงาม พี่น้อง สวยงามงาม
นี่จะตาก่อน เป็นบ่ เป็นในกล่องจ้ะ เดินจะบนไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวใบตองปกไว้พี่น้องเฮ้ย
มันอยู่กลางกลางกล่องที่เออ อืม เดี๋ยวมันอยู่ขอบมันอยู่กลางกลาง
จูมก็มี
จูมเอาไว้เนาะ
เอาไว้ จูมหน่อยมัน พี่น้อง เก็บเห็ดงามเลย พี่น้อง ฝนตกบ่หันพี่น้อง มันมันมันสิเริ่มแรงอีกเห็ดออกอีกพี่น้องเอ้ย สองดอกงามๆพี่น้อง งามงามสวยๆงามงาม
เปิดหัวยองจ้ะพี่น้อง มองงามๆเลย อยู่กลางดิ
เห็ดกำลังออกเลยพี่น้อง บางทีมันที่นี่สิโปกใบ โปกใบเลยพี่น้อง ใบมันออกอีกนี่จี้หนึ่งพี่น้อง เห็ดยังไง นี่จี้หนึ่ง เอาอยู่เห็ดยัง
ผสม ผสม ผสมพี่น้อง
สวยงามคือเก่า
พี่น้องมันกระตาเนี่ย
มันกระตาเนี่ยลงจากรถมาสิมันมันเนี่ยได้พี่น้อง
พี่น้อง
สวยงามเด้อ
เบิ่งแน่ราคามัน
งามแห้งพี่น้อง
อืม
งามงาม
ป้าดพี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะ
จุ่มหนึ่งพี่น้อง
พี่น้อง เอาขอเป็นหมูเลยพี่น้องเลยเป็นจุ่มเป็นจุ่มไป จุ่มมันมาเด้อจ้ามันนี่ ต้องกระตาที่เก่าเด้อพี่น้องเลย ออกที่ไต่ก่อนพี่น้อง
ออกคือไต่ขอนนะพี่น้องเลย
พี่น้อง
งาม
โอ้ยนี่ เด้อเด้อเด้อเอาไฟไหม้ออกก่อน พี่น้องเห็น
มันดันใบใหม่ขึ้น
อืม ดูตาม
อุ้ยงามงาม อุ้ย มันนี่เฮ็ด
เดี๋ยวลงลงลง
เฮ็ดเพิ่งเข้านาอยู่ได้พี่น้อง อุ้ยกำลังนุ่มกำลังงาม กำลังงามๆเลยพี่น้อง โอ้
กำลังเลยพี่น้องเอ้ย สามเอ้ย คุณดอกนึง
ทางไหน
ข้างในดอกนึง
มาเด้อ โอ้กำลัง
ดอกนึง
กำลังออกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่งเหลืองงามๆจ้าพี่น้องเปิดขาคืออวบอวบอันเลยนะมัน
งามแฮงงามแฮง
ไข่เห็ดละโงกจ้า
ไข่เห็ดละโงกแดงเลย
อืมละโงกแดงให้พี่น้อง เด้อ
นั่นเหลือง
เหลืองเหลือง
เหลืองเหลืองพี่น้อง
เห็ดละโงกแดงพี่น้องเอ้ย
สวยๆงามเลยพี่น้อง
กำลังงามๆเลย
พอกันคือเก่าคือเดิมมาหน่อย
กำลังออกจากอันนี้มัน จะปลูกพี่น้อง
สวยงามเลย
มัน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  มันเลยพี่น้องเลยพี่น้อง
ขึ้นมาแต่เช้ามาโลดมานี่
พี่น้อง กูเกี่ยวหันอันรุด หลังเลยพอดีเลย ผมมันยุ่งจ้า ตัดกับขาตัดสูงพี่น้อง ตัวนี้ว่าเอาดอกมันเถา
เอาไว้เป็นเสือมัน
อืมมันเถา
มันดอกนึงอยู่ไหน ดอกนี้ก็พอเอาอยู่พี่น้อง
ตัดสันนะเสียงน้ำอ้อยจ้าเฮ้ย ปาดนี่เนาะ มันนี่เถาด้วยจ้านี่
โอ้พี่น้องเอ้ย
งามงามงาม
เห็ดของน้ำอ้อยบัด
งามงามเลย แข็งเลย
น้ำอ้อยเห็ดของน้ำอ้อย
สีดำเลย
พี่น้องพี่น้อง สวยงามเลย
เห็ดผึ่งเที่ยงจ้าพี่น้องอุ้ย แม่พี่น้องขามัน มันเนี่ยเถาเลย ดอกหนึ่ง โอ้ย
ปาด
มันอยู่ข้างในในอันนี้
ติดกับหางใหม่
เออ มันแข็งอยู่พี่น้อง เห็ดผึ่งแดงขาได้จ้าพี่น้องงามๆเลย อีดอกหนึง ถ้ามีพี่น้องดอกหนึง ตัวนี้งามพี่น้องเอ้ย
ดอกนี้งามพี่น้องโอ้
พี่น้องจีแฉะเลย จี
อู้จีมันก็มี
พี่น้อง มองนี้ราคาอุบวบเลย
มันปกไว้ซะเนาะ
ปกไว้เนาะ
ปกไว้ปกไว้
แดงขาลายจ้ากำลังอ่อนๆออกในเงาไผ่พี่น้องนี่ดอกนึง ไปทาง
บัง
ดอกนึงดอกนึง
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังงามๆพี่น้อง เป็นดอกนึง เป็นดอกนึงพี่น้อง
นี่ดอกนี้พี่น้อง อีพ่ออีแม่มัน
งามเลย
เด้อพี่น้อง นี่นะ
นี่
เออ พูดทั้งนาน สวยงามเลยพี่น้อง ขานุ่ง
พี่ลงหกจ้า พี่น้องเอ้ยบ่เดียวบ่เห็นเลย บังเกาะ ของงามแห้งพี่น้อง
ไหนล่ะ จักดอก
หลายดอกอยู่หลายดอกพี่น้อง
มาเบิ่งพี่น้อง
ตรงนี้กระตากว่าจะเต็มเลยเด้อนี่พี่น้อง
มันกระตามเนี่ย
เต็มกระตาหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้พี่น้อง
กระตาสองไอ้บาทนี่
นี่กระตาที่สองกำลังสิใส่อีก
กระตาใหญ่
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ใหญ่อุ้ยงาม
โอ้ย
พี่น้องเหลืองพี่น้อง สุดๆงามๆเลย โอ้ยหมาแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เฮ็ดเผิงจะเฮ็ดเผิงให้เฮ็ดจงกพี่น้อง
งามคักพี่น้องเหลืองอุ้ยหุยเลย
สุกสุกสุก
เหลืองว่าเป็นทองคำ
สุกสุกมันมานี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เกี่ยวบ่ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
มือหนึ่งไปผู้หน่วยหนึ่งมือหนึ่งไปผู้หน่วยหนึ่งพี่น้อง
อืม
แต่ที่มาพร้อมกันคุณหน่วยผู้มันก็บ่ได้ อยากมาอยู่
ไปก็นี่
ยังอีกอยู่สองหน่วยอยู่บ่ได้ไป ออกอีกละ เท่าเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเสียดายอยู่ อืม
ไข่นึงสี่สองไข่ เห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกค่ะ ไข่เห็ดละโงกจ้า
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกำลังออก แม่นนี่มัน
อืม
กำลังออก
อุ้ย ขาน้องยงงามๆจ้าพี่น้อง
งามๆเลย
โอ้กระตาของกระเต็มเลยแล้วขอจะปรุงไว้ก่อน
งามๆเลยพี่น้องเอ้ย
อืม บังตรงไหนละพี่น้องเอ้ย มาสิ ใส่กระตาก่อน
ช่องดอกกัน
อืม เสร็จ
เก็บมองเข้าได้พี่น้อง
เสร็จละ
เดี๋ยวไม่แห้งพี่น้อง
เสร็จแล้วคุณก็บ่เห็น
พูนพูนพูน
อืม
งามๆเลยพี่น้องเดี๋ยวมางามเลย เดินจูมเลยพี่น้อง เห็นตัวนี้อีพออีแม่มันพี่น้อง
เฮ็ดขนาดนี้บ่
เห็นบ่ เออ
ตัด เอาสิบ่ตัดจำเนาะพี่น้องตัดจำจำ
เออตัดกันสูง
เพิ่งอีตันจ้า
เอาอยู่ให้ก่อนเลย
แดง มันนี่เถ่าได้ยังแข็งๆอยู่ นี่ดอกหนึ่ง ยังแข็งๆอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นดอกหนึ่งสิ
คุณดอกหนึ่ง
ใช่
คุณ
โอ้ตัวนี้เถ่าเอาไปด้วยเนาะ
ไปก็บอกเอาเอาไว้เป็นเสือเอา ตัวนี้
ตัวนี้ใส่ได้อยู่นี่
นุ่มๆอยู่
อืมนี่งามอยู่ ต้นเขาหัวยองอีกจ้า
ออกเป็นจุ่มเลยพี่น้อง
โอ้ยตัวนี้เคลียร์ไว้นะพี่น้อง
เพิ่งเขาหัวยอง มันออกเป็นจุ่ม
งามเห็น ไปให้ลงงกจ้า ไปให้ลงงกเรื่องพี่น้อง ไปนี่น้อยเนี่ยนี่
ไข่เห็ดละโงกเหลือง กำลังออกพี่น้อง ยังเป็นไข่อยู่
ป้าดพี่น้อง กระตากระตา เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ็ดตรงน้ำฝนเด้อพี่น้องพี่น้อง ยังอ่อนๆอยู่พี่น้องเอ้ยงามๆเลย เสียบด้วยค่ะนี่ เฮ็ดตรงน้ำฝนนี่ มันเฮ็ดบดเด้อพี่น้อง งามๆเลยพี่น้องเอ้ย ตรงน้ำฝนจ้า อืองามแฮะ
ดูในกระตาพี่น้อง
นี่ละโงกบานพี่น้อง อืม เอาไปหักคออีกมาพี่น้องเนาะ อ้าตัวนี้พี่น้องเอ้ย เอาสิบอเบามันนะตัดราคามัน เบามันไหว เดี๋ยวเห็นตัวจูมันดิ พี่น้องมันกระตาล นี่พี่น้องกระตา ตาที่สองเห็นเองก็งาม มานมานพี่น้องกันนี่ งามจ้าอันนี้งง
ปีนี้ เฮ็ดของน้องโยงออกลายเนาะ
อืมก็ปีบ่ค่อยหลายเนาะ
กูปีบ่ค่อยหลายเลยพี่น้องปีนี้เฮ็ดของน้องโยงออกลาย
เฮาหมดเฮาหมดตัดต่ำเลยฮัดตัดไปสูง
เราเพียงบ่
จังเลย ตัวนี้น้องงามเลยจ้า ดอกนึงดอกนึงนี่ ให้หน่อย งามดี
ไปเลย
จ้า ตุ่มเทียนงามจ้า
ดอกนี้งามพี่น้อง โอ้ งามงามงาม แบบสวยงามเลยพี่น้องเฮ็ดของเทียน
ตุ่มเทียนจ้า
โอ้ยดอกงามเลย
ดอกงามแฮะ
พี่น้องเอ้ย
เปิด
เฮ็ดป่าธรรมศาสตร์มันเป็นจังซี่ล่ะ
เปิดพี่น้อง
ดอกใหญ่ดอกงาม
อืม
โอ้ย
ไม่ได้เถาได้นอนนะแม่ค่ะ
บริว เอาไว้ พี่น้องออกให้เงาใหม่ บ่แม่นเฮ็ดปลูกนี่ออกธรรมศาสตร์หาได้เบิดปีพี่น้องเอ้ยหอดว่าแต่หอดหนามันหอดหนามัน ออกทุกเฮ็ด
อืม
งามงาม
ทองเรื่องไอ้หุย เป็นยันเปื่อย อืม
งาม
โอ้ยตัวนี้บ่ได้ดอกพี่บ่ได้ดอกพี่น้อง
ฮะ
อ่อนแห้ง
อ่อนบ่
เออ
เบิ่งมั้ง คุณดอกเลย สองดอก
อืมตัวนี้ได้
เหลืองาม ใส่กระตา
เดี๋ยว
ตัวนี้แบบงาม พอหลายไทยบอก
เออเออเออเที่ยวไปย่างดี
โอ้คุณพ่อเฮ็ดพี่น้อง
นี่พี่น้องพี่น้อง
พูนพูน
เฮ็ดละโงกแดงด้วย
โอ้ ย
ไทยพี่น้องมันเปรี้ยกันจับจับอยู่พี่น้องเฮ้ยคุณ สาวสามสิบดอกคุณพี่น้องเอ้ยคุณ
พี่น้อง มันออกขึ้นไว้พูนได้พี่น้อง โอ้ย เห็ดละโงกแดงมันคือออกคักออกแน่แต่พี่น้องเอ้ย งามแห้ง เอาเอาเก็บเบิ้งบาดนี่
เที่ยวไปย่างดีพี่น้อง
เก็บเก็บมาพี่น้องเบิ้ง มันเคลียร์ไว้ทาแล้วเพื่อที่ยางมาหอด
หนึ่ง อ่ะบ่
โอ้ยงามแห้งพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกแดง
ที่ดอกเนี่ยเด้อพี่น้องนี่ นับพร้อมเด้อบาดนี่ อ่ะ พี่น้องนับเด้อพี่น้องเอ้ยสิได้จักดอก มือเดียวนี่
แต่ว่ามันมันดอกเป็นไงคือเห็ดละโงกขาวดอก
มันงามเนาะ
มันงาม
เอ้ย มันมันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เตรียมกระตาสองกระตาอีกกับพี่น้องเอ้ย สุกสุกสุกมันมันเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่จะเฮ็ดงามๆเด้อพี่น้องมื้อนี้
โอ้ย
เอ้ยเรียงคืองามแฮะ เคลียร์ไว้ถามือกล่องเข้ามาจักเทีย อุ้ยงามแฮะ
ไปเนอะพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆโอ้ย
เด็กมีอาตังกระตากันเด้อพี่น้องเอ้ย ดังกระตาดีดีก่อนอย่างนี้
เพื่อสิมาหอดเพิ่นเคลียร์ไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย
ดอกกำลังงามๆเลยพี่น้องเอ้ย
งูใหญ่คักๆพี่น้องเอ้ยบาน เห็ดระโงกแดง
งามด้วยจ้า ห้องให้ดงกเลย กำลังเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยุ่งกระไรพี่น้อง
เดี๋ยวมีขี้เดียนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกอยู่เลิกแฮะ
เห็ดระโงกแดงเป่าเบามันอยู่เลยตัว เอ้ยผู้เก็บประมวลครับเพื่อน
อืมบ่เกี่ยวกับม้วนพี่น้องเอ้ย
จิ้มเอาจิ้มเอาเลยบาน
อืมบ่ได้ฮอตเบา
บ่ได้หอนเบาบานเอา
มันเลิก
บ่ได้บ่ได้ก็เอาไว้เป็นเสือมัน
มันเลิกพี่น้องค่ะบ่ได้เต็งก็บ่ได้ มันเลิกแห้ง กลางกระตานี่บ่ ดอกนึง มาใส่พี่น้องมึงเนี่ย พี่น้องงามเลยพี่น้อง
จับจับจับกระตามันสิโล
ตาพญากรเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้อง กระตาข่อยเบิ้งบาน
เดี๋ยวจะมีขี้ดินแน่เด้อพี่น้องเอาจังล่างเอา
กระตาตัวที่สองเลยพี่น้อง
อืม มาให้ห่างกันนี่พี่น้องมึงเนี่ย พี่น้อง
สองกระตาสิเต็มเลยพี่น้องยังบ่ทันได้อันนี้อยู่
พี่น้องมาเบิ่งแน่พี่ เฮ็ดข่อย สองกับตาเด้อพี่น้องมื้อนี้งามงามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเฮ็ดงามๆมื้อนี้พี่น้อง อย่าผ่านเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตรงไหน สองกับตามีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ยจะเฮ็ดงูจะเฮ็ดเผิงร่วมมิตรเลยพี่น้อง ร่วมเมื่อเลยจ้า ฝากกดติดตามให้ด้วยจ้าพี่น้องกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้ายังบ่ได้พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆจ้า